ส่งตัวแทนตอบหน่อย
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
โอเค โอเคครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ จากเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเพื่อนเราติด อบรมหลายคนเนาะ สัปดาห์นี้ก็ติดเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวสาขาอื่นๆ น่าจะได้อบรมเหมือนกันแหละนะครับสำหรับ อ่า generative เอ ไอ นะครับ เรานี่เห็นสาขาพละเข้าไปอบรมกัน โอเคครับ วันนี้ผมมีนิดเดียวนะครับ เนื่องจากว่าอ่า เรามีงานกลุ่มชิ้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงงานกลุ่มชิ้นที่สองนะครับ ซึ่งการส่งงานกลุ่มชิ้นที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเมื่อกี้นี้ผมได้สร้างโน้ตไว้แล้วนะครับ ก็ให้ตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนนะครับ ก็ก๊อปลิงก์ไปไปตอบคอมเมนต์หน่อยนะครับ เอากลุ่มละหนึ่งลิงก์พอนะครับ เพราะเราน่าจะ แชร์ให้เพื่อนๆในกลุ่มกันทุกคนแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตรวจให้นะครับ เพราะเดี๋ยว ถ้าเกิดไม่ส่งลิงก์เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาไม่เจอเพราะว่าผมสอนหลายกลุ่มนะครับ เอาแบบนี้ละกันนะครับ ไปตอบคอมเมนต์ไว้ในโน้ตให้หน่อยนะครับ ก็ ผมก็เห็นแล้วแหละว่ามันอยู่ ใน Canva ผมแล้วนะครับ แต่ แต่มันจะไปรวมกับของห้องอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไป ไปฝากลิงก์ไว้หน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าเป็นเป็นกลุ่มไหนห้องไหนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ เนื่องจากว่าพวกเราพวกเราน่าจะ เห็นการบ้านงานเดี่ยวนะครับ เห็นการบ้านแล้วเนาะว่า มีมีงานเดี่ยวกี่ชิ้นนะครับ บางคนก็อาจจะบางคนก็อาจจะทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราทำก่อนเนาะเดี๋ยวผมไปให้แจ้งส่งลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสับสนกันนะครับทำไว้ใน Google Drive นั่นแหละ นะครับทำไว้ใน Google Drive นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้แจ้งลิงก์นะครับ ก็แค่อย่าไปลงลบมันนะครับเดี๋ยวจะได้ทำใหม่ <laughs> หรือใคร หรือใครอยากใครใครทำเสร็จแล้วก็อยากจะสำเนาไว้ก็สำเนาไว้สักอันหนึ่งนะครับเผื่อไปลืมลบเนาะ อันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอเวลาพูดนิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะมีงานกลุ่มชิ้นที่สองให้ทำนะครับ ก็จะมีเพื่อนกลุ่มที่ ไม่มาประมาณ สิบ สิบคนมั้งนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะอยู่ในกลุ่มพวกเราแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาไม่เขา สมาชิกในกลุ่มเขาไม่มีใครมาเลย ก็เดี๋ยวเขาก็ถามผมอีกทีหนึ่งนะครับ คนที่มีเพื่อนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มพละก็อาจจะอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวผมขอแชร์จอก่อน โอเคผมขอแชร์แบบนี้แล้วกันนะครับ พวกเราเห็นจอผมเนาะ
เห็นค่ะ
โอเค ครับเดี๋ยวทีนี้ก็อาจจะมีคนที่ คนที่เข้ามาหลังจากนี้จะ ไม่ได้กลับมา accept เนาะ ไม่เป็นไรอ่ะอันนี้แล้วกันจะได้เห็นเพื่อนเพื่อนเผื่อเพื่อนเข้ามาทีหลังนะครับผมไม่ขอทำเป็น full screen แล้วกัน น่าจะมองเห็นกันอยู่หรอก อ่าทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวข้องกับเรื่อง Cyber Security นะครับพวกเราก็อาจจะ เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะครับเคยได้ยินคำนี้มาแล้วล่ะนะครับซึ่ง ในในเนื้อหาของส่วน Cyber Security เนี่ยนะครับเป็นเนื้อหาส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วในในในการใช้งาน ไอ ที นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วในการใช้งาน ไอ ที ซึ่ง เดี๋ยวสัปสัปดาห์นี้นะครับผมจะให้พวกเรา ลองนะครับลองศึกษาดูก่อนนะครับเบื้องต้นว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมก็จะมีหัวข้อให้พวกเราศึกษานะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมี รายละเอียดยังไงบ้างนะครับที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ อาทีนี้ในส่วนไปดูความหมายมันก่อนจะได้ทำงานถูกนะครับ คำว่า Cyber Security เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อ่ามันก็จะมีสองคำเนาะมันก็จะมีสองคำคำว่า Cyber กับคำว่า Security นะครับก็เป็น รวมๆกันก็จะอ่านว่า Cyber Security นะครับอ่าไปดู Cyber ก่อน เพราะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Cyber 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 Space อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ไอ้ Cyber ก็คือ ดิจิตอล อ่าถ้าเกิดผมแปลเนาะ Cyber เป็นคำเดียวกันกับคำว่าดิจิตอลเลย นะครับดิจิตอลเลยนะครับ ดิจิตอลก็เป็นการทำงานบน ส่วนใหญ่ก็ทำงานเกี่ยวข้องกับ ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับอ่าคอมพิวเตอร์ใช้ ดิจิตอลนะครับซึ่งก็ ก็คอมพิวเตอร์ใช้การทำงาน บนไซเบอร์นั่นแหละนะบนพื้นฐานของไซเบอร์เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันเป็นดิจิทัลนะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ในหมวดหมู่ของไซเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่การใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ใช่แค่การใช้งานคอมพิวเตอร์ไม่ใช่แค่การใช้งาน Messenger อ่าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น รูปดิจิตรูปภาพนะครับที่เราถ่ายจากกล้องมือถืออ่าไม่ว่าจะเป็นเสียงที่พวกเราได้ยินผมพูดอยู่เนี่ยนะครับหรือวิดีโออ่าหรือทุกอย่างที่มันใช้งานในรูปแบบดิจิตอลนะครับ อ่าซึ่งใช้งานในรูปแบบดิจิตอลซึ่งหากมันอยู่ในรูปแบบดิจิตอลแล้วไม่ว่ามันจะเป็นแบบออฟไลน์หรือแบบออนไลน์นะครับ มันก็ล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงทั้งหมดเลย นะครับอ่ามีความเสี่ยงทั้งหมดเลยซึ่ง ไอ้คำว่า Cyber Security ตัวนี้แหละ ที่จะมาทำสองอย่างนี้นะครับ อย่างแรกก็คือคำว่า Safety นะครับ Safety แปลว่าปลอดภัยเนาะ อ่าคำที่สองก็คือ Security Security แปลว่ามั่นคงนะครับอ่ามั่นคง บางคนอาจจะ ได้เคยได้ยินว่าอ่า Cyber Security อะไรนะ ก็คือความปลอดภัยบนไซเบอร์ใช่ไหมครับ ซึ่งมันมีคำสองคำนะครับ เขาเอาคำเดียวมาใช้นะครับ แต่ให้เรารู้รู้ไว้ว่าการที่ความรู้เกี่ยวข้องกับ Cyber Security นี่ก็คือการทำให้ ไซเบอร์เราปลอดภัยและมั่นคงด้วยเนาะอ่ามีสองคำนะครับ เผื่อมีคนถามว่า Cyber Security คืออะไรก็คือเป็น กระบวนการที่ทำให้ ไซเบอร์เราเนี่ยหรือดิจิตอลเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์เนี่ยนะครับมีความมั่นคงและปลอดภัย หรือปลอดภัยและมั่นคงก็ได้มีสองคำนะครับ ก็จะมีเทคนิคและกระบวนการต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ ไซเบอร์เราไม่ปลอดภัย ก็คือถ้าเกิดผมพูดง่ายๆก็คือการแฮ็กนั่นแหละเนาะก็คือการแฮ็กหรือการ กระทำอย่างอื่นนะครับ ที่ทำให้ไซเบอร์เราไม่มั่นคงปลอดภัย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ทีนี้ มันก็จะมีเทคนิคใช่ไหมครับ เทคนิคต่างๆ หลายเทคนิคเลยสำหรับพวกแก๊งมิจฉาชีพ หรือพวกที่ไม่ประสงค์ดีต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ ข้อมูลที่เป็นไซเบอร์ของเราเนี่ย ไม่มีความปลอดภัยมั่นคง หรือมั่นคงปลอดภัยก็แล้วแต่นะครับอ่าอันนี้คือ concept คร่าวๆนะครับ concept คร่าวๆคือตัวนี้แหละอ่าไอ้คือตัวนี้แหละ ทีนี้ อ่าทีนี้ เดี๋ยว อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายงานแล้วนะนี่คือผมผม พูด concept คร่าวๆสำหรับ Cyber Security เฉยๆนะครับ ซึ่ง part แรกนี้นะครับ ซึ่ง part แรกนี้ ผมจะให้พวกเรา ลองดิลองดูซิ ลองค้นหาข้อมูลดูซิอันนี้เป็นผมสั่งงานเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราฟังพวกเราก็ไม่ต้องจดก็ได้หรอกพวกเราฟังพวกเราก็ก็อาจจะ จำได้อยู่หรอกนะครับจำได้อยู่หรอกนะครับ การกลุ่มชิ้นนี้นะครับ เมื่อเมื่อกี้นี้ผมพูดถึงเรื่องก็จะมีกระบวนการวิธีการโจมตีเทคนิคต่างๆ ใช่ไหมของแฮกเกอร์หรือของผู้ไม่ประสงค์ดีหรือของสแกมเมอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นพวกไม่ประสงค์ดีทั้งสิ้นนะครับ ที่จะมา โจมตีไซเบอร์ของเรานะครับ โจมตีไซเบอร์ของเราไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ก็ทีนี้ดูงานของเรานะครับ จากหลายปีที่ผ่านมาเนาะมันก็จะมีข่าว นะครับ ข่าวหรือเหตุการณ์หรือเทคนิคต่างๆนะครับ ที่ ที่มีที่ที่ทำการโจมตีนะครับความปลอดภัยบนบน บนโลกไซเบอร์เนี่ยนะครับก็จะมีข่าวเทคนิคหลายอย่างเลยนะครับที่ที่จะเข้ามาโจมตีไซเบอร์ของเราหรือไซเบอร์ขององค์กรนะครับ นะก็คือระบบของเราหรือระบบขององค์กรก็แล้วแต่นะครับทีนี้เราทำยังไงนะครับงานของเราก็คือให้พวกเรา ค้นหาข่าวจะเป็นข่าวย้อนต้องเป็นข่าวย้อนหลังแล้วเนาะค้นหาข่าวย้อนหลังนะครับที่มันเคยเกิดเหตุการณ์การโจมตีเหล่านี้มานะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระบบการโจมตีข้อมูลส่วนบุคคลการโจมตีอะไรก็ได้ที่เป็นการโจมตีบนไซเบอร์อาพูดง่ายๆเลยนะครับ อ่า ค้นหาจากที่ไหนล่ะก็หลักๆก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตเนาะบางคนก็อาจจะไปค้นหาในเว็บไซต์บางคนก็อาจจะไปฟังในคลิปบางคนก็อาจจะไปฟังในคลิปข่าวย้อนหลังนะครับอ่าคลิปข่าวย้อนหลังได้หมดเลยนะครับได้หมดเลย นะครับทีนี้พอเราอ่านเราค้นหาเจอแล้วนะครับ ให้เราหา ข่าวนั้นๆแหละเหตุการณ์นั้นๆแหละหรือเทคนิคนั้นๆก็ได้คนละหนึ่งเทคนิคคนละหนึ่งข่าว นะครับเลือกเอาจะเลือกเป็นข่าวจะเลือก เป็นเหตุการณ์หรือเลือกเป็นเทคนิคนะครับคนละหนึ่งก็พอนะครับคนละหนึ่งข่าวก็พอนะครับ อ่าพอหาเจอแล้วเราต้องการจะเอาข่าวนี้แหละนะครับเราก็ลอง ลองค้นหาวันนะครับวันและเวลาที่ถูกนำเสนอนะครับวันเวลาที่ถูกนำเสนอนะครับหาเราดูในข่าวในแหล่งข่าวนะครับแหล่งข่าวก็อาจจะเป็นแหล่งข่าวอะไรก็ได้นะครับเราก็ดูในเว็บไซต์ว่าเขาอาจจะบอกหรือไม่บอกก็ไม่เป็นไรนะครับหรือเราดูคลิปแล้วก็ ในคลิปมันก็จะมีวันที่คลิปเผยแพร่เนาะก็เอาวันนั้นแหละมานะครับ วันที่เวลาแหล่งที่มาด้วยนะครับเราได้แหล่งที่มาข่าวมาจากไหนนะครับอาจจะมีลิงก์ มีรูปก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิงก์แหละใช่ไหมเป็นคลิปวิดีโอก็เอาคลิปวิดีโอมาดูนะครับ จะแคปหน้าจอมาดูด้วยก็ได้นะครับอ่าที่สำคัญนะครับสมมุติว่าเราเลือกข่าวหรือเหตุการณ์ได้แล้วนะครับ เราลองฟังดูซิหรือเราลองอ่านดูซิว่า การโจมตีลักษณะนั้นน่ะมันมีวัตถุวัตถุประสงค์อะไร นะครับว่ามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ลองเขียนสรุปมาซินะครับว่ามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ จะ กลุ่มไหนเป็นกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับลองเขียนสรุปมาซินะครับ แล้วก็ในข่าวนั้นๆน่ะมันก็จะมีรายละเอียดใช่ไหมรายละเอียดว่า มันโจมตีอย่างไรนะครับก็คือเทคนิคการโจมตีของเขาแหละ ส่ง Messenger มาหลอกเหรอหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาหลอกเหรอหรือว่า หลอกให้เราโอนตังหรือออกให้เราคลิกลิงก์เราดูเทคนิคที่ว่าเขาทำยังไงหรือโทรมาล่อลวงนะครับอ่าหรือแอบอ้างลองดูซิ ว่าเทคนิคเขาทำยังไง อ่าอันนี้คือมีแค่สี่หัวข้อย่อยๆนะครับหลักๆก็เป็นก็เป็นวัตถุประสงค์แล้วก็รายละเอียดการโจมตีนะครับเขียนสรุปนะครับทำสรุปเป็น สไลด์ใน Canva นั่นแหละนะครับสไลด์ใน Canva นั่นแหละนะครับ อ่าเราจะทำกี่หน้าก็ได้ นะครับเราจะทำกี่หน้าก็ได้แต่ทำเป็นกลุ่มนะทำเหมือนเดิมนั่นแหละทำเป็นกลุ่มนะครับก็แชร์ก็แชร์รายละเอียดก็แชร์กันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็แชร์กันแชร์ผมด้วยนะครับแชร์ผมก็ไปด้วยก็ส่งตัวแทนครั้งที่แล้วใครเคยสร้างแล้วก็ให้เพื่อนสร้างบ้างอะไรประมาณนี้นะครับใครสร้างก็ได้นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อน อันนี้คือผมเน้นการผมเน้นการแชร์ทั้งสองงานเลยนะ อ่าอยากให้อยากให้ พวกเราลอง ลองดูซิว่าจะแบ่งจะแบ่งเวลากันทำงานได้ไหมเพราะว่าบางทีทำงานพร้อมๆกันเนี่ยมันมันมันก็จะ มันก็จะ วุ่นวายกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวไปลองแบ่งกันดูซิว่าจะทำกันเวลาไหนนะครับโอเค ทำเสร็จแล้วนะครับก็ผมไม่กับแต่ละคน เนี่ยผมไม่ กำหนด จำนวนหน้านะครับจะทำกี่หน้ากี่สไลด์ก็ได้นะครับแต่ขอให้อยู่ไฟล์เดียวกันนะครับแต่ขอให้อยู่ไฟล์เดียวกันอ่า ก็เอารายละเอียดตรงนี้มานะครับซึ่งให้พวกเราไปดูก่อนนะครับพอผมอธิบายให้ฟังแล้วเนี่ยเราจะได้เข้าใจมากขึ้นว่า เราจะมีการป้องกันอย่างไรนะครับว่าการโจมตีหลักๆมันเป็นอย่างไรนะครับเราจะมีการป้องกันยังไงนะครับซึ่งผมมีสไลด์อันนี้ผมถือว่าเป็นสไลด์เสริมละกันนะครับที่จะให้พวกเราได้ เรียนรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับแต่เบื้องต้นวันนี้นะครับเนื่องจาก ว่า พวกเราก็น่าจะพักเที่ยงอยู่หรอกเนาะ การประมาณนี้นะครับไม่ไม่งงเนาะไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องแชร์ก็ได้เนาะเพราะว่า อ่าเดี๋ยวเอาให้เลยก็ได้ เดี๋ยวพิมพ์เข้าเข้าไปในไลน์เลยก็ได้ โอเครายละเอียดเป็นแบบนี้แหละ อ่ะ โอเคผมพิมพ์เข้าไปในไลน์ให้แล้ว อ่าแล้วทีนี้เราก็ทำงานผมให้เวลาทำอาทิตย์หนึ่งนะครับก็คือ ก่อนส่ง ก่อนมาเรียนนั่นแหละนะครับก็น่าจะ ไม่มีไม่ไม่มีอะไรยากเนาะแค่ไปหาข่าวมาแล้วก็ฟังดูซิว่าเขาโจมตีอะไรกันแน่นะครับรายละเอียดเขาทำยังไงแล้วก็สรุปให้ผมแค่นั้นแหละนะครับทำเป็นหัวข้อหัวข้อมาก็ได้ นะครับ ก็ถ้าเกิดมีรูปก็จะดีหน่อยนะครับคนละหนึ่งคนคนละหนึ่งข่าว โอเค ครับสำหรับงานชิ้นนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าโอ เคมายังไงบ้าง นะครับเราจะมาเล่า ก็แต่ประมาณนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นสำหรับงานชิ้นนี้เนาะก็รายละเอียดก็ไปอ่านดูในไลน์นะครับก็วันนี้เพื่อนๆน่าจะมาเรียนกัน ครบอยู่หรอกมั้งในนี้มีสามสิบสองนะครับก็ขาดไปประมาณสิบโอเคน่าจะครบทุกคนนะครับน่าจะได้ยินกันได้ยินกันทุกคนแล้วล่ะ เนาะทีนี้สำหรับงานชิ้นที่หนึ่งงานชิ้นที่หนึ่งก็จะมีบางคนที่ยังไม่เข้าไปทำใช่ไหมผมดูดูอยู่นะครับตอนนี้ ให้ตัวแทนส่งลิงก์เข้าไปในโน้ตนะครับคนที่ ไม่มียังไม่ได้ทำก็ รีบเข้าไปทำนะครับรีบเข้าไปทำก็คือเราจะเห็นลิงก์ของเพื่อนๆแล้วล่ะนะครับรีบเข้ารีบเข้าไปทำอ่าก็ขอส่งขอสิทธิ์เข้าไปทำนะครับ อ่าก็ลองลองลองดูซิทีนี้ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับสปสัปดาห์หน้าผมคิดว่าบางบางสาขาก็น่าจะบางสาขาก็น่าจะมี บางสาขาก็น่าจะมีงาน ในกิจกรรมนะครับเพราะว่าเทอมนี้กิจกรรมเยอะ เพราะว่านักศึกษาเพราะว่านักศึกษาปีหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมเตรียมความพร้อมมันเยอะนะครับอันนี้เราก็ต้องทำใจหน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนที่ไม่ว่างพร้อมกันจริงๆเดี๋ยวผมก็ต้อง นัดนอกเวลานะครับนัดนอกเวลานะครับแต่แต่ว่า เวลาเรียนผมนะครับเราอาจจะต้องได้ไปเจอกันที่ห้อง นะครับซึ่งเจอกันไม่ได้หรอกไม่มีที่นั่ง <laughs> อ่าไม่เป็นไรแต่แต่ก็เก็บเก็บเวลานี้ไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บเวลาเรียนของเราไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปทำอย่าเพิ่งไปให้ให้วิชาอื่นมาแทรกนะครับเผื่อได้ ไป present งานรอบสุดท้ายที่ห้องเรียนนะครับหรืออาจจะเป็นเวลาที่ต้องไปเจอกันจริงๆเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา วันนี้นะครับเดี๋ยวเรา ส่งงานในโน้ตนะครับส่งงานในโน้ตก่อน งานกลุ่มที่หนึ่งก็ส่งลิงก์ให้ใครส่งก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเช็คชื่อกัน นะครับเดี๋ยวเช็คชื่อกัน อืม วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบสี่